จากสถานการณ์ภัยแล้งเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมา ประกอบกับน้ำในบ่อบาดาลแห้ง ทำให้ระบบประปาหมู่บ้านมีน้ำไม่เพียงพอ ที่จะส่งไปแจกจ่ายให้กับประชาชน ส่งผลให้บ้านซับกระบาก ตำบลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค วันที่ 24 มีนาคม 2565 นายอัครเดช ทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้นายณรงค์ศักดิ์ หอมมาลัย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนางสาวแววตาบุญเกต สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เขตอำเภอชนแดน ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานการขุดเจาะบ่อบาดาลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ในพื้นที่หมู่บ้านซับกระบาก หมู่ที่ 9 ตำบลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ดำเนินการให้ความอนุเคราะห์ขุดเจาะบ่อบาดาลจำนวน 2 บ่อ โดยได้เริ่มขุดเจาะบ่อบาดาลตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา จนกระทั่งขณะนี้พบน้ำสะอาดที่ระดับความลึก 108 เมตร ซึ่งจะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขภัยแล้งในระยะยาว ให้แก่ประชาชนได้ครอบคลุม 2 หมู่บ้าน 170 หลังคาเรือน
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับโดยท่านนายกอัครเดชทองใจสด ก็มอบหมายให้ผมณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยนะครับรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับพร้อมด้วยท่านสอบจ.แววตาบุญเกตนะครับ รวมถึงชาวบ้านบ้านซักกระบากหมู่ที่9ตำบลชนแดนวันนี้ก็ออกมาดูการแก้ไขปัญหาในเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ซึ่งก็มาทำการเจาะบ่อบาดาลเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำขาดแคลน นะให้บ้านซักกระบากนะซึ่งทราบจากท่านผู้ใหญ่บ้านว่า ประปาก็ไม่เพียงพอนะเพราะนั้น วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นะโดยท่านนายกอัครเดชทองใจสดนี้ก็เลย มอบหมายให้นะครับทีมงานอบจ.เรานั้นได้ออกมาติดตามแก้ไขปัญหา สำหรับอำเภอชนแดนนั้นเนี่ยนะครับเรามีสอบจ.อยู่ทั้งหมด3ท่านนะครับ ท่านแรกก็คือท่านวรโชติสุคนขจร ท่านที่2ก็ท่านแววตาบุญเกต และก็ท่านที่3ก็คือท่านนวลประจงสาลีผล นะครับเพราะนั้นก็ฝากบอกพี่น้องชาวชนแดน ว่า ถ้าท่านมีปัญหาขาดแคลนในเรื่องอะไร นะเป็นถนนหรือเป็นเรื่องน้ำก็ประสานงานกับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง3ท่านได้ นะซึ่งข้อมูลนี้ก็จะได้ส่งตรงไปที่ท่านนายกอบจ.แล้วก็ ที่ประชุมสภาอบจ.นะครับในการที่จะออกมาติดตามแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้เราก็มาร่วมกันนะครับในการที่จะมาดูนะครับการแก้ไขปัญหาในเรื่องขาดแคลนน้ำ นะโดยการเจาะบ่อบาดาลให้ที่บ้านซับกระบากนะครับหมู่ที่ 9 ตำบลชนแดนครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะต้องในนามของ ชาวอำเภอชนแดนนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกอัครเดชทองใจสดนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวชนแดน วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากท่านนายกแล้วก็ท่านรองนายก มาดูแลพี่น้องชาวชนแดนค่ะฝากถึงพี่น้องทุกท่านว่าถ้าท่านได้รับความเดือดร้อนในสิ่งไหนนะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้ง3เขตของชนแดนนะคะยินดีรับใช้พี่น้องค่ะ เข้าใจรู้จักรักชนแดนบ้านเราค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ